ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวทุกท่านนะมาลุ้นผลตรวจ ATK กับแมวเหมียวนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 5 ของการป่วยนะคะ นี่เป็นชุดตรวจนะคะ ชุดตรวจ ATK นะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เป็นกล่องด้านนอกนะคะ ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ราคา 39 บาท นะคะดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีคู่มือการใช้นะคะ คู่มือการใช้ แต่ว่าอันนี้เราอ่านจนเข้าใจแล้วเราก็ไม่ต้องอ่านอีกนะคะนี่นะคะก็จะมีคู่มือการใช้ นะคะ ก็จะมี ตัว <coughs> น้ำยานะคะ กับกระบอกในการใส่ น้ำยา ตัวนี้นะคะ ข้อสังเกตนะคะเผื่อบางท่านไม่ทราบ ที่ข้างกล่องตัวเนี้ยนะคะ ก็จะมีรอยมีตรงนี้ค่ะตำแหน่งเนี้ยค่ะ เป็นที่ตั้งของหลอดกันล้มนะคะเผื่อไม่ทราบนะคะเราก็แทงลงไปตรงนี้เนี่ยเห็นไหมคะก็จะตั้งไว้อย่างนี้ เพื่อที่เราจะเทน้ำยาลงไปค่ะน้ำยาตัวนี้ ค่ะทีนี้ไอ้ตัวที่เราจะใช้ในการตรวจตัวนี้นะคะ วิธีการแกะนะคะเห็นตำแหน่งโอเพนนี่ไหมคะ แล้วก็เห็นไหมคะแล้วก็ฉีกตัวนี้ลงมา แล้วก็ฉีกยาวมาเลยนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วก็ดึงออกมานะคะ เห็นส่วนปลายเล็กๆนี่ไหมคะ ตรงนี้ใช้แย่จมูก ตำแหน่งที่เราแย่ก็คือที่จมูกข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะคะ แย่ลึกลึกตรงในความรู้สึกว่าเรารู้สึกเคืองๆนะคะ รู้สึกเคืองนั่นแหละคือตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะขอลอง แย่จมูกตัวเองนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ 5 ก็รอลุ้นอยู่ว่าผลจะออกมาเช่นไรนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ อันเนี้ย แย่จมูกมาแล้วนะคะ ก็เอามาจุ่ม ไว้กับตัวสาร นะคะ ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราเตรียมไว้แล้วก็ เอามาจุ่ม เขย่าเขย่าหน่อยนะคะเขย่าเขย่าหน่อย นะคะให้มันเหมือนกับมีตัวสารละลายออกมานะคะ แล้วก็วางไว้สอดเข้าไปในซองเดิมนะคะ ไอ้จุกนี้ ปิดลงไป นะคะปิดลงไป ก็จะได้แบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นเหมือนกับหลอดหยด นะคะ ตั้งพักไว้นะคะทีนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นชุดสำหรับทำการทดสอบนะคะ เพื่อที่จะหยดสาร ที่เราแหย่จมูกเราเรียบร้อยแล้วลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันค่ะ ชุดตรวจก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ไอ้หลุมกลมๆตัวนี้สำหรับ หยด น้ำจาก สารตัวนี้ลงไปนะคะ เราจะหยดลงไปประมาณ3หยด แล้วก็รอลุ้นผล ในแถบด้านล่างนี้นะคะ ถ้าขึ้น1ขีดก็ถือว่าไม่มีเชื้อแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดยังมี2ขีดอยู่ก็แสดงว่ายังมีเชื้อโควิดอยู่ นะคะ เดี๋ยวเรา ลุ้นละ เดี๋ยวแม่เหมียวขอหยดสารก่อนนะคะ เดี๋ยวมาหยดสารกันค่ะทีนี้1หยด2หยด3หยดนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นกัน นี้ตัวยาก็กำลังเคลื่อนตัวไปนะคะ เห็นไหมคะ ช้าๆ เหมือนมีลุ้นเลยค่ะ แม่เหมียวลุ้นมากนะคะ ว้าว เป็นเรื่องที่ดีของชีวิตเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ สังเกตเห็นแล้วนะคะว่าขึ้นเพียงขีดเดียวนะคะ ดีใจที่สุดเลยค่ะ นะคะแม่เหมียวก็ถือว่า ปลอดเชื้อโควิดแล้วนะคะ แต่ก็คงรักษาตัวต่อไป ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ สวัสดีค่ะ